สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าเป็นตัวนี้นะคะ Stemcell Apple ค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมที่สามารถทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย เป็นทั้ง night cream และ day cream นะคะ วิธีการใช้ก็คือนี้นะคะ เปิดฝาขึ้นมา เนื้อครีมนะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ กลิ่นหอมแอปเปิลค่ะนี่นะคะ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่า นี่ เนื้อครีมจะเนียนๆ เป็นสีออกเขียวๆ อ่อนๆ วิธีการใช้นะคะ ก็คือเราแตะบางๆนะคะ ทาไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องหนามากนะคะ ทาแค่ห้าจุด ทีนี้ ทาเสร็จปุ๊บเราก็ลูบค่ะ ครีมตัวนี้จะช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำ จริงๆแล้วถ้าสภาพผิวไม่เป็นอะไรมากก็ประมาณเจ็ดวันก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคะว่าผิวของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จริงๆแล้วครีมทั่วไปที่ปลอดภัยก็อย่างที่เรารู้กันก็ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ตัวนี้ก็ประมาณถ้าจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็ประมาณสองอาทิตย์ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะว่าผิวหน้าของเราก็จะขาวใสขึ้นนะคะ วิธีการใช้ก็แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทาหนามากนะคะครีมตัวนี้ เนื้อเขาจะหนืดๆหน่อยนึง แต่ว่ามีกลิ่นหอม สำหรับคนที่ถ้าทากลางคืนนะคะ จะเป็นกลิ่นที่ทำให้ช่วยให้นอนหลับ การนอนหลับของเราดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆค่ะ เอาไว้พบกันตัวหน้านะคะ รอบหน้าจะมารีวิวตัวไหนมาลองติดตามกันดูนะคะ